สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาพามาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ อยู่หัวหินครับพี่น้อง มาเฮ็ดงานแล้วมาเที่ยวนำครับ สิพามาชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ขับรถผู้บริหารมันก็สิดีจั่งซี้แหละพี่น้อง มันก็สิได้เที่ยวแหน่ สิได้ไปหั้นไปนี่เนาะ การขับรถผู้บริหาร มื้อนี้ก็มาเที่ยวอยู่หัวหินครับ พอดีผู้บริหารเพิ่นมาบรรยายหยังจักอย่างนี่แหละ เกี่ยวกับมหาลัย ผมก็เลยได้เที่ยว ได้ถือโอกาสได้เที่ยวเนาะ นี่สิมารีวิวทะเลหัวหินให้เบิ่งเนาะ หม่องค่ายทหารนี่ครับ มันสิมีค่ายทหารเป็นป่าชายเลนของสวนประดิษฐ์ เขาเอิ้นว่าสวนประดิษฐ์เนาะ สิพาชมทะเลเด้อพี่น้อง พี่ เห็นบ่ทะเล งามๆ เลยพี่น้อง ทะเล มันสะอาดอยู่ครับ ทะเลไอ้หัวหินเนี่ย อันนี้มันสิติดกับไอ้ประมาณชะอำ จากนี้ไปชะอำก็ประมาณ 5-6 โลหนึ่ง เนี่ยครับ มันสิเป็นหม่องท่าเรือ โอ้ย บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา ผู้ใดอยากเบิ่งทะเลเด้อ พุ้น ฮอดพุ้น งามๆ เลย ทางพุ้นมันเป็นเรือประมงมั้งนะ โอ้ย เด็กน้อยมาทัศนศึกษานะครับ นี่แหละครับ เป็นบรรยากาศป่าชายเลน มื้อนี้มันเป็นวันพฤหัส คนก็บ่หลายครับพี่น้อง เลยถือโอกาสมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ ว่าการขับรถผู้บริหารนี่มันก็ดีจั่งซี้แหละ ได้ไปเที่ยวหม่องนั่นหม่องนี่ มันได้ไปหลายหม่องครับ นอนก็นอนดีๆ เมื่อคืนก็นอนโรงแรมดีๆ อยู่ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ผู้ใดคิดฮอดทะเลเด้อ ผู้ใดมาทางหัวหินทางชะอำเนี่ย มาเล่นอยู่หาดนี้ก็ได้ครับเนี่ย นี่เขาเปิดครับ ผมก็เพิ่งฮู้เด้ครับเนี่ยว่าหม่องเล่นน้ำดีๆ เนี่ย ผมก็บ่เคยมาเล่นเด้หม่องนี้ ก็เลยเสิร์ชกูเกิลเมื่อกี้ว่า ใกล้ที่เที่ยวหม่องไหน มันก็เลยขึ้นมาหม่องสวนประดิษฐ์ มันเอิ้นสวนป่าชายเลนประดิษฐ์นี่ครับ ตรงค่ายทหาร มันเป็นค่ายทหารครับหม่องนี้ ตอนนี้เขาเปิดให้มาเล่นน้ำได้อยู่ เป็นตามาเล่นครับพี่น้อง เป็นมาเฮ็ดตำบักหุ่ง กินข้าวป่า โอ้ย เป็นตาแซ่บครับ เบิ่งเนี่ย บรรยากาศยาวไปฮอดพุ้น มันเย็นครับ มานอนกางเต็นท์น่าสิได้อยู่ บ่ได้ถามข้างหน้าเนาะ ผู้ใดอยากมาก็มาเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่ได้ไกลจากกรุงเทพฯครับ คนบ่พลุกพล่าน นี่คลื่นยังแฮงเลย แต่มันก็สิบ่มีเครื่องเล่นอำนวยความสะดวกการเล่น บานาน่าโบ๊ทอิหยังสิบ่มีครับหม้องนี้ มันเป็นหาดสงบ เป็นหาดของทหาร ผู้ใดอยากมาพักผ่อน มาตากบรรยากาศก็มาได้ครับเนี่ย หม้องหัวหิน บ่ทันฮอดหัวหินหรอกครับ มันเลยชะอำมาหน่อยเดียว โอ้ เบิ่งเด็กน้อยมาทัศนศึกษาเนาะ พู้น ผู้ใดคิดฮอดทะเลเด้อ งามอยู่ครับหม้องนี้ หาดก็สะอาดดี นี่แหละครับ มาส่งผู้บริหารแล้ว ผู้บริหารก็อยู่ในโรงแรม เราก็ออกมาเล่นข้างนอกได้อยู่ เจ้านายเขาบ่ได้หวงรถ เลาก็ยังบอกว่าจะไปไหนก็ได้นะ เพิ่นว่า เราก็เลยจัดเลยแหล้ว ดีกว่าเรานอนอยู่ห้องซื่อเนาะ นอนอยู่ห้องซื่อๆมันก็เบื่อ งามอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิย่างไปทางพู้นล่ะ ทางเด็กน้อยพู้นล่ะ มันเป็นบรรยากาศ เป็นอิหยังบุนี่ ผมก็บ่เคยมาคือกัน โขดหินงามอยู่ มันสิสั่นๆแหน่เด้อพี่น้อง มันย่าง โอ้ โขดหินงามอยู่ดอก โอ้ย ก้อนหินบักใหญ่หนึ่งเนาะนะ ทะเลก็มีชีวิต เนี่ยแหละครับทะเล <coughs> ฮ้อนเด้พี่น้องนะ โอ้ เป็นตาเล่นอยู่ ชายหาด เป็นแหลมออกมานี่ โอ้ ลมเย็นเนี่ย นี่แหละครับ ผมไปหม่องใด เวลาไปกับผู้บริหาร ผมสิถ่ายบรรยากาศงามๆ ให้เบิ่งจั่งซี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้อง ฝากติดตามชมคลิป ฝากติดตามช่องผมแหน่ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องหนานรงค์ Channel อุ๊ย โอ้ แดดฮ้อนนะ เพิ่ง 10 โมงเลยพี่น้อง นี่แหละครับ เวลามาครอบครัวพี่น้อง มากางเสื่อ ปูสาด กินตำบักหุ่ง แซ่บๆ เลย ครับ จั่งใดมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามกัน ขอบคุณแรงใจที่ติดตามชมบรรยากาศเนี่ยครับ ทะเล พุ้น มันก็งามอยู่ จั่งใดก็ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ จั่งใดก็ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ